วัชเรนทร์ จงยรรยงนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกเบกหรือพี่คิวนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่คิว
สวัสดีครับคุณนุ้ย
ค่ะ วันนี้เซ็ตปิดบวกไป หก จุดด้วยกัน วันนี้มีอาการยังไงบ้าง
ก็ ก็เรียกว่าแข็งนะเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยมันก็ย่อๆลงไปเนาะแต่ว่าพอจีนฮ่องกงเนี่ย
<laughs> แข็งเนาะ อืม ค่ะ
rebound กลับขึ้นมานะครับก็
ค่ะ
rebound ตามภูมิภาคประกอบกับดาวโจนส์เองก็
อืม
กลับมาบวกนะครับช่วงนี้จริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุนในตลาดเนี่ยยังไม่ค่อยมีเนาะยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆนอกจาก
ค่ะ อืม
ปัจจัยในประเทศเราก็พวกวัคซีนพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เริ่มจะผ่อนคลายแล้วก็อาจจะมีออกมาตรการวัคซีนพาสปอร์ตก็คือเหมือนว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยอาจจะกักตัวระยะเวลาน้อยลง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเค เพราะฉะนั้นหุ้นอะไรที่น่าสนใจในช่วงนี้ล่ะคะ
ก็แน่นอนว่าต้องหุ้นกลุ่มท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
เนาะ วันนี้เนี่ยจะเห็นว่าปรับตัวขึ้นหลายตัวอยู่นะก็มีเอราวัณเนี่ยเอราวัณบวกแรงวันนี้นะครับเอ
ค่ะ อ่า
โอ ที บวกแรงนะครับสองตัววันนี้ที่ค่อนข้างเด่นพอสมควรก็มีเอราวัณกับ
อืม สองตัว
เอ โอ ที
เอ โอ ที โอเค เพราะฉะนั้นเป็นหุ้นแนะนำของโกเบกด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นขอแนวรับแนวต้านหน่อยสิคะพี่คิว เอราวัณก่อนเลย
เอาเอราวัณก่อนเอาเอา
ใช่
เอ โอ ที ก่อนได้ไหมผมเปิดเอ
อ่ะได้ได้ได้
โอทีแล้ว
โอเค
โอเค เอ โอ ที แนวต้านอยู่ที่
อืม
อ่ามันจะมีไฮเดิมนะครับยอดเก่าอยู่ที่หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเรียกว่ากลับมาเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับอยู่ที่หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม stop loss ก็ที่หกสิบห้าบาทถ้วนครับ
โอ เค ครับ หกสิบห้าบาท
เอราวัณวันนี้เบรกขึ้นมาสวยเลยนะครับแต่ว่ามันเจอพอมันขึ้นไปเรียกว่า
อืมค่ะ
break break breakout เนี่ยแล้วมันก็เจอ take ลงมานะครับก็กราฟอาจจะต้องพักสักหน่อยแต่ว่าเรียกว่ายังสวยอยู่ก็ลุ้นกลับไปเบรกอีกรอบหนึ่งก็คือ
ค่ะ
สี่จุดหกสอง ต้องผ่านนะครับ
ค่ะ
คือวันนี้ผ่านไปแล้วเราว่าจะ take ลงมานะครับแนวรับอยู่ที่
อืม
low ของเมื่อวานนะครับสี่บาทสามสิบ
ค่ะ
ครับจุด stop loss สี่บาทยี่สิบห้าครับ
โอเค ได้เลยเป็นสองตัว เป็นสองตัวแล้วกันเนาะ เด่นๆนะคะ
ครับผม
จ้าขอกรอบของ ที เฟก ด้วยค่ะพี่คิวค่ะ
มีเฟก
ใช่ เอช ห้าศูนย์ เอช สองหนึ่ง
ทีเฟกก็ยัง sideway อยู่วันนี้เนี่ยก็ตัวเด่นๆน่าจะเป็นตัวไซส์กลางๆตัวใหญ่ๆมันโดนขายทำกำไรลงมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้านแรกอยู่ที่เก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่เก้าห้าศูนย์ครับ
ปรับ เก้าห้าศูนย์ ค่ะ ได้เลย แล้วถ้าเป็นทองคำบ้างล่ะคะ
ครับ
ไอ คิว เอ็กซ์ จี แอล เป็นแท่งเขียวเลย
ทองคำเพิ่ง rebound ขึ้นมา
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยปิด หนึ่งหกแปดสาม วันนี้เนี่ยก็
อืม
rebound ขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง นะครับก็เรียกว่าถ้ายืน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ยก็
อืม
มีโอกาสขึ้นต่อนะครับต้านแรกอยู่ที่เจ็ดบาทขอโทษนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็แนวรับก็ทวนๆก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ถ้าหลุดลงมาก็ไม่ควรเล่นเนาะ
โอเค ได้เลยพี่คิวค่ะ ครบถ้วนเลยหมดเวลาพอดี ขอบคุณคำแนะนำจากพี่คิวมากนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ อ่าขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านพี่คิวนะคะ
ครับ
คุณวัชเรนทร์ จงยรรยงนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกลเบล็กนั่นเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว